สวัสดีครับอยู่กับผมโกแจ็คในรายการเรื่องราวตำนานผี วันนี้อยู่ในตอน ผีหวงเตียงเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวฉันเองตอนนั้น ฉันป่วยเป็นโรคหัวใจอ่อนและลิ้นหัวใจรั่ว ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเฉพาะโรคระบบทางเดินหายใจแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี นานถึงสองเดือนเต็ม ฉันเป็นผู้ป่วยแบบอนาถา จึงได้พักอยู่ที่ห้องรวมคนไข้ชั้นล่าง ที่มีเตียงอยู่ประมาณยี่สิบห้าเตียงและฉัน ก็เป็นคนไข้ที่มีอายุน้อยที่สุดในห้องนี้และนับว่ายังแข็งแรงอยู่กว่าคนไข้คนอื่นเพราะคนไข้คนอื่น จะมีอาการค่อนข้างหนัก แต่ละคน ผอม มีแต่หนังหุ้มกระดูก และเดินไม่ค่อยไหว ส่วนฉัน ถึงแม้จะผอมแต่ก็ยังเดินเหินแข็งแรง สามารถช่วยคนไข้คนอื่นได้ด้วย นอกจากนั้น ยังช่วยพยาบาลจ่ายยาจ่ายอาหารป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และคนที่ไม่มีญาติมาดูแล ช่วยพยาบาลพับผ้าก๊อซ ผ้าทำแผล เตรียมสำลีและอื่นๆเท่าที่จะช่วยได้ทำให้พยาบาลที่นี่รัก และเอ็นดูฉันมาก โดยเฉพาะหัวหน้าพยาบาลทุกคนจะรู้จักชื่อเล่นและชื่อจริงของฉันเป็นอย่างดี ผู้ป่วยที่ตึกนี้ส่วนมาก จะมีอาการค่อนข้างหนัก บางคนตอนเช้ายังคุยกันดีๆอยู่ แต่พอตอนบ่าย ก็ตายไปต่อหน้าต่อตาฉันหลายคน บางคนตอนเย็นฉันยังเอายาให้กิน พอตกดึกกลับนอนตายไปเฉยๆตื่นมาตอนเช้า ก็เห็นเตียงว่างอีกแล้ว ทำให้ฉัน ยิ่งใจคอไม่ค่อยดี อาการป่วยของฉันก็เริ่มแย่ลงไปอีก ต้องหายาดม และกลับมานอนที่เตียง บางทีก็เป็นลมไปเลย ทำให้พยาบาล ย้ายเตียงของฉันให้ไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ที่อยู่ติดกัน แต่กั้นเป็นสัดส่วนมากกว่าห้องนี้ และไม่สามารถมองเห็นห้องคนไข้รวม ในห้องนี้มีเตียงคนไข้อยู่สี่เตียง ดูสะอาดกว่าห้องคนไข้รวมมาก มองดูก็คล้ายๆห้องพิเศษเหมือนกัน ฉันมีเพื่อนร่วมห้องอีกสองคน คนหนึ่ง อายุเท่าฉันชื่อสุนี ส่วนอีกคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปี แกชื่อป้าภัย ป้าภัยและสุนียังแข็งแรงดีอยู่ เพราะเป็นคนไข้ที่มานอนรอฟังผลตรวจ และผลจากยาที่หมอจ่ายให้เตียงที่ฉันนอนนั้นมีหน้าต่างที่หัวเตียง เตียงป้าภัยอยู่ใกล้กับฉัน ส่วนเตียงของสุนีอยู่ตรงกันข้าม ฉันดีใจมากที่หมอ ย้ายฉันมาที่ห้องนี้เพราะจะได้ไม่เห็นคนไข้ตายต่อหน้าต่อตาฉันอีกแต่ฉัน ก็ยังไปช่วยนางพยาบาล ทำงานที่ห้องคนไข้รวมเหมือนเดิม ถ้ามีคนไข้อาการไม่ค่อยดีเมื่อไหร่ ฉันจะกลับมานอนที่เตียงไม่ต้องทนดูสภาพคนไข้คนอื่น ตายไปต่อหน้าต่อตาอีกคืนแรกที่ฉันมานอนที่นี่ รุ่งเช้าป้าไผ่ก็ถามฉันว่าเมื่อคืนหนูนอนละเมอนะ มีเสียงร้องคราง ฉันบอกกับป้าไผ่ว่า ไม่รู้ตัวเลย พอคืนที่สองป้าไผ่แกก็บอกอีกว่าเมื่อคืนเป็นอะไรนอนค้างจังเลย ฉันก็บอกว่าไม่รู้ตัวจริงๆ แต่ในคืนที่สามนี้สิ มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับฉัน ในเวลาประมาณห้าทุ่ม ฉันกำลังเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพูดว่าไป ไป ไปจากที่นี่ ในความสลึมสลือของฤทธิ์ยาฉันตอบไปว่าฉันขอแค่มานอนรักษาตัวไม่นานฉันก็จะไป ไม่ได้ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้คราวนี้เสียงที่ไล่ฉันนั้น กลับมีหลายเสียง นอกจากนั้น ก็เหมือนมีมือหลายมือมาช่วยกันดึงฉันลงจากเตียง ฉันก็ไม่ยอมกอดหมอนไว้แน่น และขืนตัวไว้ไม่ยอมลุก แล้วฉันก็มองเห็นคนหลายคนเป็นเงาดำๆ ทั้งที่ห้องนั้นเปิดไฟสว่าง ฉันเห็นป้าไพห้อยขาอยู่บนเตียงหันหน้ามาทางฉัน กำลังหาหมากกิน ฉันพยายามเรียกป้าไพช่วยแต่แกก็นั่งมองเฉยๆเหมือนไม่ได้ยิน ส่วนสุนีนั้น นอนหลับไปตั้งแต่สามทุ่มแล้ว มือดำๆพวกนั้น ยังพยายามดึงฉันลงจากเตียงให้ได้ ฉันก็ขืนตัวไว้อย่างนั้น จะลุกขึ้นก็ลุกไม่ได้ ฉันพยายามสู้อยู่อย่างนั้น จนรู้สึกเหนื่อยและกลัวมาก เพราะเห็นเงาคนวูบวาบไปมารอบตัวไปหมดฉันคิดในใจว่าทำไมป้าไผ่จึงนั่งมองฉันอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมทำอะไรเลย จนกระทั่งเกือบจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันแขวนพระไว้ที่หัวนอน เลยพยายามเอื้อมมือไปดึง และพนมไว้ในมือปากก็ท่องนะโมนะโม ไม่รู้กี่จบต่อกี่จบ และแข็งใจ ลุกขึ้นนั่งจนได้เงาดำพวกนั้นก็หายไป ป้าไผ่ที่นั่งห้อยเท้าอยู่ที่เตียง ปากแกเคี้ยวหมากแต่ตามองมาที่ฉันพอแกเห็นฉันลุกพรวดขึ้นมาแกก็ตกใจถามว่าเป็นอะไร ฉันบอกแบบไม่อ้อมค้อม หนูโดนผีหลอกหนูเรียกให้ป้าช่วยหนู ป้าทำไมไม่ช่วยล่ะ ป้าได้ยินหนูเรียกหรือเปล่าป้าไม่เห็นได้ยินเลย เห็นแต่หนูนอนมองป้าอยู่ และป้าไพก็เล่าให้ฟังต่อว่า เห็นฉันยกตัวเองขึ้นลง ขึ้นลงหลายครั้งเหมือนจะลุกขึ้นแต่ก็ไม่ลุกและลืมตามามองหน้าแกป้าไพก็เลยคิดว่าฉันนอนเล่นและเห็นฉันหลับตา ควานหาพระมาพนมไว้ในมือแล้วก็พรวดลุกขึ้นมา ฉันเลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ให้ป้าไพฟัง ป้าไพบอกว่างั้นหนูก็ต้องบอกเจ้าของเดิมเขาก่อนนึกเอาในใจพูดแต่สิ่งดีๆ และคืนนั้นฉันก็ทำตามที่ป้าไพแกบอกและยังบอกอีกว่าอย่ามารบกวนกันเลยตอนเช้าจะซื้อมาลัยมาให้รุ่งเช้ามีคนเดินมาขายพวงมาลัย ฉันเลยซื้อมาแขวนไว้ที่หัวเตียงแล้วกล่าวขออนุญาตและขอโทษ ที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าพอตอนสายๆหัวหน้าพยาบาลเดินมาตรวจคนไข้ มาเห็นพวงมาลัยที่แขวนอยู่บนหัวเตียงก็บอกว่า ปานนพรเอามาลัยมาแขวนไว้ตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวหมอใหญ่จะดุเอา ฉันบอกว่าฉันโดนผีหลอกเลยต้องเอาพวงมาลัยมาขอขมาคนไข้เดิมที่เตียงนี้หัวหน้าพยาบาลก็บอกว่า เหลวไหลหน้าปานพร ผีคือคนที่ตายไปแล้วตายแล้วก็เน่าเปื่อยจะเอาอะไรมาหลอกเราได้อีกถ้าผีไม่มีจริงๆและหนูจะลงทุนซื้อพวงมาลัยมาทำไมล่ะคะหัวหน้าพยาบาลยิ้มและบอกกับฉันว่างั้นถ้าหมอใหญ่มา หนูก็อธิบายให้ฟังเองแล้วกันนะ แล้วก็อย่าปล่อยให้พวงมาลัยเหี่ยวคาเตียงล่ะ ฉันยกมือไหว้ขอบคุณหัวหน้าพยาบาล พอหมอใหญ่มาตรวจเข้าจริงๆเห็นมาลัยที่เตียงหมอก็มองเฉยๆไม่ได้ดุ หรือว่ากล่าวอะไร ฉันต้องซื้อมาลัยมาเปลี่ยนทุกๆสามวัน แล้วตั้งแต่นั้น ก็ไม่เห็นมีเงาดำ มาไล่ฉันลงจากเตียงนี้อีกเลยขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ